การส่งต่อความอบอุ่นกันค่ะที่อำเภอแม่อายรับมอบผ้าห่มกันหนาว 600 ผืน จากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนำไปแจกจ่ายให้ประชาชนที่ประสบภัยหนาว ที่หอประชุมอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ นางสลินยาคำพาแก้วนายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีรับมอบผ้าห่มกันหนาวในโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ 26 ปี 2568 โดยมีนางสาวสาวลักษณ์คำสร้อยผู้จัดการการค้า ผู้แทนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ส่งมอบผ้าห่มจำนวน 600 ผืน เพื่อนำไปแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่
นายอำเภอแม่อายเปิดเผยว่าอำเภอแม่อายมีสภาพอากาศค่อนข้างเย็นตลอดทั้งปีนะครับมีอุณหภูมิเฉลี่ย 25 องศาเซลเซียส แต่ในช่วงฤดูหนาวอากาศจะหนาวจัดสถิติก็ต่ำสุดอยู่ที่ 4 องศาเซลเซียส ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ของประชาชนครับ จากข้อมูลการสำรวจประชากรในพื้นที่ 7 ตำบลของอำเภอแม่อาย พบว่าในปีนี้มีความต้องการเครื่องกันหนาวเพื่อสงเคราะห์ราษฎรที่ขาดแคลนสูงถึงประมาณ 26,661 ผืนครับ
ทั้งนี้โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 26 โดยมุ่งเน้นการส่งมอบผ้าห่มให้แก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ห่างไกลและธุรกันดารเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงฤดูหนาวของทุกๆปี
ครับ เอาใจช่วยนะครับพี่น้องชาวแม่อายให้ผ่านพ้น
ค่ะ